วัสดีค่ะ สวัสดีตอนดึกนะคะ ตอนน้องมายจะนอน น้องมายก็จะมาวาดรูปค่ะ
สวัสดีทักทายตอนเย็นจ้า เด็กๆจะวาดรูป
ไม่ได้เจอ
กันก่อนนอน พี่มายกับน้องมีนจะมาวาดรูปก่อนนอนจ้า ฝึกพัฒนาการการวาดรูป
คันหัวเหรอ
วาดได้หรอพาน้องวาดรูปอะไรก่อนลูก
เชอรี่
ของน้องมีนวาดรูปเชอรี่
เชอรี่
ของพี่มายรูปอะไรคะ
เต่า
ไหนลูก
เชอรี่
ไหนลูกไหน อ๋อของพี่มายเต่าค่ะไปวาดต่อของน้องมีนเชอรี่ โอเค สวยงามมาก
ต่อไปมันจะว่าเชอรี่อุ้ยอีกแล้วอ่ะทำไมมัน
ไม่เป็นไรค่ะวาดรูปอะไรก็ได้
อะไรก็ได้ ไม่ดูก่อน
อะไรกัดน้องดูดิตุ่มไหนแม่ดูดิอุ้ยอะไรกัดน้องมีน 2-3 ตุ่มเลยอะ ไม่น่าจะใช่ยุงนะ ไหนไหนมาแขนแม่ดูดิ ไหนลูก อุ้ยอะไรกัด
ค่ะว่ามีด้วย
อะไรกัดน้องปกติน้องไม่เคยโดนอะไรกัดง่ายๆได้เนี่ย ไหนไหนลูกไหนไหนน้องมีนต้องเอาแขนให้แม่ดูแม่ไม่เห็นตุ่มว่าตุ่มเป็นแบบไหน
หนูว่าสับปะรด
พี่มายว่าสับปะรดจ้า
แต่ว่าเชอรี่
สวยมาก
นี่อันนี้ตุ่มเหมือนตุ่ม
ไหนแม่ดูดิ ไหนลูก
เชอรี่
เดี๋ยวน้องไม้ไหนไหนลูก
แม่เชอรี่
เอ๊ะใหม่หรือเก่าเนาะตุ่มเก่าน่าจะตุ่มเก่า ค่ะเชอรี่ใช่ไหมหรือว่ามียุงอ่ะน้องไม้ ไหนไหนเดี๋ยวดูอุ้ยอะไรกัดน้องมีนอุ้ยแสดงว่ามียุงแล้วน้องมีนโดนเลยไหนไหนดูให้ป้าลงดูซิลูก โอ้น้องไม้แสดงว่าน้องไม้ก็ต้องโดนตุ่มใหม่นี่น้องโดนกัดเนี่ย ตุ่มเบ้อเริ่มเทิ่มเลยเนี่ย แสดงว่ายุงตัวนั้นออกมากินอีกแล้วกินอาหารอีกแล้ว เมื่อเช้าแม่ตีไม่ได้หาไม่เจอ ทำไงดีเนาะทีนี้
กัดหนูหนูบ้านแมลงตับเต่า
เอา
แม่ แม่ชอบ
นี่ลูกดินสอ
แต่ว่าเชอรี่
พามาดูน้องมีนน้องไม้
เชอรี่
หัดวาดรูปก่อนนอนกันจ้า อุ้ยมียุงอีกแล้วนี่ยี่ได้หายุงอีกแล้ว แต่ทำไมแม่ไม่เห็นบินผ่านเลย
แม่สวัสดี
ค่ะน้องมีนว่าเชอรี่จ้า พี่ไม้น่าจะเป็นตุ่มใหม่ตุ่มมันเริ่มใหญ่ขึ้นถ้าตุ่มเก่ามันจะแข็งแข็ง แม่นั่งอยู่นี่มันทำไมไม่มาบนแม่แม่จะได้
หนูว่าแต่
อันนี้แตงโมค่ะไหนลูกเชอรี่อีกแล้วโอเค
แม่ ยาย
วันนี้อากาศจะดีเราไหนจะนอนสบายอยู่ลูก เพราะว่าลมวอยๆมาจากหน้าบ้านเนาะ
แม่เชอรี่
ปีใหม่จะหนาวไม่นอกกลับบ้านค่ะเชอรี่
แม่เชอรี่ แม่เชอรี่
ส้มค่ะ
แม่แม่เชอรี่
โอเค
แม่แม่เชอรี่
ไหนเชอรี่ไหนเชอรี่ฮะ
นี่เชอรี่
ใช่นี่เชอรี่โอเค
แม่ลงกัด
เดี๋ยวแม่ทาแซมบักให้ลูกเดี๋ยวแม่ทาบักให้ตอนก่อนนอน แม่พยายามมองหาอยู่มันไม่มาบนเลย
กัดหนูจริง
แม่ไปอาบน้ำแป๊บเดียวพวกหนูโดนยุงกัดละ พ่อยังไม่มาเลยดึกแล้วเดี๋ยววาดรูปเสร็จเดี๋ยวนอนก่อนพ่อ
หนูว่าน้องเมียว
โอ้น้องแมวค่ะ สวยมากเลย
แม่มีว่าเชอรี่
น้องมีนวาดเชอรี่น้องมีนกำลังฝึกวาดไม่เป็นไร อะไรลูก คันเนี้ย ไม่เป็นไรหรอกเอามือออกหรอกดินสอโดนเนี้ย คันได้เฉยวาดซะลูก ต่อไปน้องมีนก็จะน้องไม้จะวาดอะไรลูก
หนูพอแล้วค่ะไม่ยุงกัดหนู
ค่ะ โอ้ยตึงเลยนางตึงเบลิ่มเถิมเลยเนี่ยต้องมียุงแน่เลยเดี๋ยวถ้าป๊าป๊ามาป๊าป๊าหายุง
หนูวาด
ไหนลูก
ผึ้ง
โอ้ไหนไหนไหนขอดูผึ้งหน่อยโอ้โหสวยมากเลย กระต่ายน้อยหนูอยู่นี่ลูกกระต่ายน้อยหนูอยู่นี่ลูกนี่ อย่าเพิ่งขึ้นไปนะเดี๋ยวยุงกัดนะ นี่กระต่ายน้อยกระต่ายน้อย <laughs> ยุงกัดเพิ่น ไม่เห็นตัวเลย
แม่ไม่เคยทำหนูแม่
พัดลมหนูในกระเป๋าแม่ลูก กระเป๋าแม่เดินไปเอาไป นั่นแหละของหนูในนั้นแหละแม่
เดี๋ยว
จ้า
หนูว่าน้องกระต่าย
เอาสวยมากไหนมีหนวดไหมน้องกระต่ายมีหนวดไหม
ไม่มีเอาไว้อยู่บ้านหนู
<laughs> ลืมหนวดน้องกระต่าย
แม่หนูกลัวนะ
ค่ะ
หนูว่าน้องกระต่าย
ค่ะ น้องมีนได้พัดลมไหนแม่ดูที่มันตุ่มใหม่หรือตุ่มเก่า
เจ็บ
ค่ะเอาวาดอีก
หนูว่างาน ปลาไปอ่ะ
ป้ามาแล้ว ป้ามาแล้ว อ้าว น่าจะมียุงให้พ่อมาหายุงเลยโดนกัดคนละตุ่มใหญ่เอามาเร็วให้พ่อเข้ามาในบ้านลูกมาหลบทางพ่อแล้วนี่มาวาดรูปให้พ่อดูเอาวาดรูปอะไรพ่อดูแล้วเร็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 ว
หนูอยากว่าเป็นของขวัญพ่อ
วาดให้เป็นของขวัญพ่อให้พ่อดู
แม่พูดหน่อยอ่ะ
จ้ะ
คุณพ่อ
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า
เมื่อกี้ แม่ไปอาบน้ำอ่ะแม่เจอปลากีว่ามันกัดหนู
คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะก่อนน้องไม้สวัสดีค่ะบ้านลุงก่อนสวัสดีค่ะ